สบายดีพี่น้องเบอรสกูสุคนไม่อนีกลับมาพอๆกับองสกึมเชโนคือเก่าจา้าสกึมกับผ้าเบาตะวันเนาะมาหมกเขื่องหายน่องกับผ้าเนาะสี่คนเทียว่าเคยมาถ่ายเพื่อนเนาะน่ะนองน่องเดี๋ยวเด้อเบาตะวันนาองยกระลืบอลปซื้อแล้วนะน่องเพชรเบาโอ,โอ้เขาเคยมาถ่ายนนเนาะเขาเคยมาถ่ายมาโมกระทีเพื่อน,น,นอะไรก็ไม่อนีบัจอนกับมา,บานําสบายดีเด้บอบัรจอนสบายดีจ้าเดี๋ยวอัน มื่อกี้ก็มาหลายคนพอสมควรในตะวันหอดบุศีพคนหอดเนาะอเนาะเดี๋ยวเ่าเชให้แต่ละคนเขาไปถ่ายเพื่อนเดี๋ยวพี่น้องเ่าจากสิพาเขาไปตำหลังแต่วันนี้เด้ผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนฝากเงินมาให้บตะวันแล้วก็เอามามอบเป็นสะพานบุญเนาะขอบใจทางผู้ใหญ่ที่เพื่อนไว้วางใจเพื่อนล้วกะ็อ่าขอให้เพื่อนเนาะแม่นต้อรวยอยู่ดีมีแห้งเนาะและะ้วก็ผู้ใดที่อยากเป็นให้เ่าเป็นสะพานบุญกัน ได้เนาะบอตะวันเนาะโดยได้เนาะค่ะกิดีเป็นสะพานบุญให้ทุกท่านเนาะโดยโอเคเดี๋ยวจะพาไปหาน้องกันเลยเนาะจ้าไปไปขยับเขียงไปเมื่อนเพิ่นกำลังค้นเครื่องลงจะหลุดเนาะพี่น้องเดี๋ยวบางทีให้เบิ่งบรรยากาศให้เบิ่งภาพอันนี่เขาเอิ้อนตาลิวเนาะตาลิวบ่สจะพูดวบ้านเขาเอิ้อนยังไงบาานีราถือทีตะลิวกันเลยเนาะแย่มีทีมงานผพลังค้นเคียงเนาะเื่อนตะวันขึ้นนิ่น้าให้น้องเพิ่นเพราะให้น้องเพิ่นได้ใส่น้าแข็งเนาะ ไชเนาะสีมาโจมเป่าเขาเป่าวงเดือนว่าคือเป่าคำมาที่นี่โจมแม่โจมแม่สบายดีประจอนผูกังเนี่พี่น้องสบายดีอก็ได้เป่าขานน้ไปจะแนวยผมยิงว่าจะรลายมาโจมเนี่ยบอยยงไม่เท่าท่างเขาเพ่เพอันทายเราเนี่ยเลยยังง ยังบ่เห็นดาวตอนมามาแด้วข้าหน้าเราก็แบ่งไปถ่ายก่อนครึ่งหนึ่งล้วจังมาถ่ายโยชิมาแต่สิจูถ่ายแล้วจังเข้ามาใหม่มันหลายคนน่ะนะ้นจะไปถ่ายเพิ่เบิ่งก็ได้เบาเล่าเราจะไปถ่ายไปเถ่านั่นไปโบไปจะไปนํากลับเข้าไปนอ่เดี๋ยวไปนี้น้ำห้องกินเองน้ําเอากินเองทางเจ้าได้เข้าเย็นอย่าวะเข้าเข้าห้องได้นะเข่าโนบ้านออกแล้วเข่าแล้วเข่าแล้วก็ออกคือออกไวเกือออกไวแท้ อ่เนาะปีหน้าเขาใหม่เด้อปีหน้าเด้อเดี๋ยวเขาปอลหนึ่งรอบปีหน้าเดี๋ยวโบเป็นหนังสือแบบอยากอายหมู่ได้ปัดใหญ่มาเดี๋ยวโบเบาเซ็ตนะโอ้ยอ่านโบเป็นมาเอา้ยแม่ประสบการณ์คือสีไลน์เนาะบอกเราบอกบอกบอกแต่ว่าบอกน้อกผลใบเดวลาเผื่อผลไปเมืองไทยเมืองยังขนาดเดี๋ยวไปเมนเวลาเราไปเห็ุเวียนเห็นงานเราก็สีได้แบบสีได้บบปึกขนาดเนาะลองคนยังหน่อยยังคิดโบได้ แม่เนาะต้องไปเข่าแม่แม่ทั้งเจ้าได้สักเข่าอยู่บว่องเฮียนเข่าห้องไหนเจ้าออกกลางปีห้องก้องมาหนึ่งห้องมาหนึ่งออกกลางปีอ๋อสามการกับเฮาตัวนี่เป็นรองไงกลางปีคือการเฮากันเนาะหากเป็นบัสบอกภาษาลาวอันจะว่าเจ้าไปเฮียนมานี่ยลาวไทยได้อยู่อืม แต่ไปหาเฮดเบียรก็คือสีโอเคอยู่พี่น้องเนาะก็เพิ่นก็สิอ่าบ่ได้โลดหลอกเนาะว่ายังไงอ๋อเป็นหนังสืออะไมันก็สีง่ายขึ้นเนาะเป็นอดไอ่ะผู้สาวหน่อยขี่มอญอยู่บริษีมาถีบไปแล้วเป็นแหละขี่เป็นแล้วยิ้มบอเล้หัวอ๋ออากาศห่อนนีเลยพี่น้องเลยห่อนเดียวเราเรื่องนี้ก็คือแบบ เมื่อก่อนชมเจ้าอยู่บ่อนี่นะบ่อนครูพี่เนาะบันนี่แปนบ,บันอะไรบันนี่เนาะพ่อแม่เราตายปลาเบิร์ดเดปบ่ะบ่า,าวลาวก็เลยไปอยู่น้ำปูพ่อแม่ตายปลาเบิร์ดแม่ใครอยู่น้ำปูน้ำหยาเนาะแ<ห>ม่อืมิ่นฝันเสียตั้งแต่ปีใดเนาะพ่อแม่เพิ่นเสียตั้งปีใดเนาะหลายปีหลายสิสามปีแล้วลเวสียส,ยสามปีสามปี คือว <kung> ่า <divide> ยังเกาะแม่ถืออุบัติเห่อแม่ถืออุบัติเหตุแมมถืออุบัติเหตุแลก็ต่อมาพอกะบอสบายแล้วก็เซียอคมในคนเซียตอานี้มีพี่น้องกันชีคนเหมือนว่าไม่พอมาสุดก่อนนะมีเอื่นแล้วกับสาวน้อยนี่รอบก่อนโบเห็นเบาเราเราไปอยู่ใช่ค่ะตอนตอนนั้น จะไปสตันเหรเพียงเนาะไข่ฮะไข่ไข่ด้ยวยเออแม่แหละเราเป็นล,ลงมาแม่ลำบนเลเนาะอ๋อเราเป็นไขน่เนาะแสดงว่าเราบวช่อยคอยว่าสุขภาพเราบวช่อยแข็งแรงเราเลื้ยงนี่บอกข้าวแบบไขา่ฟุ้งแพร่แบบประม่ณฟุ้งปันทาน <ไข S 2> บ่ชคอยมีแล้วกับเม่นไข่เด็ดออกไว้วเนาะได้ไปกวดเบิ่งอยู่บ่นี่นะแบบมากป,ปวดหัวบอกหมากปวดหัวโอ้ พอเราเลี้ยงนี่ขอคิดว่าเราต้อิอบแบบต้องไปกวดบางได้นี่ไปปวดเลือดเบิงว่ามันเป็นไข่อย่างแทกนะแม่นต้องเจาะเลือดแล้วก็ต้องใส่สโรมเพมาราะว่าคือจังเราแบบทางกายบกค่องแห้งเนาะผิวเลี้ยงหมือนนะแบบขาดเลือดจริงีอากาศเป็นแห้งแบบบ้าบางเ่อน,น้อพิ่มบ่มีุูมตันกระสิไขด้ดุได้พี่้รงเอ้แบบเขาต้องได้ไปกวดแล้วก็ใส่ย,ยาขาเสือเ่อยี่ห้มันเบิดในตูฮามันกระสิบเป็นดูเนาะแต่เป็นไข่นี่เราบวได้เคยไปกวดหรือว่าเนาะบ่ได้เคยไปเนาะ เป็นมีมีแต่สักยาแลยก็ใส่น้ำเกลือบ่โอ่ว่าเริ่มไปกวดเรือโมเดปายเนาะเห็น้องไปแบบไปเจาะเลือดอีกยังคะน่ะเป็นเป็นให้หายอะไรนี่เขาบอกบอดิไซยาแบบมนนเาบอดึงมันนะน่ะพญาธิมันกระเบื้ในตัวมันกระชีซึมอยู่หันนั่นกระตมันกระชีเห็ดในห้องอยู่เนี่ยเบิ่งเราเลื่องๆคือแบบเราเมื่อยนี่เบิ่งสีหน้ากินข้าวก็แซ่บอยู่พาะเจาะแซ่บอยู่เนาะ กินว่ากินข้าวบบแซบ่บใช่ไหมกินข้าวแซ่บอยู่ก็กคือแบบยังโอเคยอยู่ยังได้อยู่สิซื้อน่ะเด้อซื้ออันน้ำอันน่ะสโลมอ่ะสโลมเค็มส่วนีหมากินสโลมหวาน<ด>พวกไอออริดาก็ได้เป็นรสสมเาจะกินเลยมันสิมีแห้งไวจะต,ต้องซื้อนำมากินโบหูอยู่เปล่าโบหู <c oughs> เราโบหูเลยเ,เข้าไปทานในหั่นข้ายาก,ก็ได้ เอาบอกว่าเอาเกลือแร่ให้กระเจ้าก็เอาหายโดนเลยมีบ่แถวนี้หันขายยาขั้นเมื่อน่ะขั้นมีโอกาสเอื้อกายไม่เอื้อชัมาฝากแต่ว่ากินก่อนก็ได้เพราอมาเสร็จเลยเขาสิเทาจะไข่เทาจะบรสบายนะไม่เลยทางน้องบุตรเป็นอย่างที่เจ้าเนาะน้องน้อยนะแข็งแห่งดีเจ้าเนาะอ่าเห็นเอาน่ะห่อนโพด่โผ่น้องเอ้ สี่สิบองศาเราไปจากวันนี้เพร่จะเมื่อยอยากให้พี่น้องเห็นหน้าน้องเนาะแบบว่าคะแนนบริษัทกล้องนี่นะหน้าน้องจะเหลืองเลยพี่น้องแบบผิวเหลืองเลยนี่หู้แล้วสบายนี่นะแบบต้องมีไข่แบบแบบแบบซึมตลอดแหละซึมเสื้อตลอดเลยเที่ยวเป็นเที่ยวหายบอมือพันจะเป็นแบบขาวแบบคนขาดเลือดนะลองแบมือเออเบิ่งดูนี่ฮะเด็กพี่น้องไข่แบบแบบเลือดบ่คอยบกค่อยมีจะขาดเลือดหรือว่า กินเข่าแทบปกติอยู่ตีโดนคนเลือดจางแ,แม่แม่บอลจอรจะเ,เป็นนั่นเบิ่องเราก็เป็นแบบจีเป็นเหมยเลย,อยนอกมันก็เลือกเนะ <laughs> อเ<ม> <laughs> นาะแต,แต่เจ้าก็แข็งแหนะ้งเนอะบ่เคยเป็นไข่แล้วว <laughs> <laughs> ่าเจ้าน,น,นอนนอนที่าคาดทิ่เราทิ่บฝากถึงเจ้าของเราทิ่บนะนี่ขอบใจเพื่อนนี้ด้วยนี่ให้เพันเบิง่ง พอดีดีพอใจอ่านุันอยากจะบุญทางไหนประเทศไทยบ่ประเทศลาวนี่นะเสาอาณาเสาเลือ่ะเาเลือพิ่นหามาเมรเสาเลือพิ่นเบิ่งคลิปแลพิ่นชื่อทีมหาน้อง่นเนาะฝ่นมาเห็นแบบกำพผ้าพ่อแม่ดีตายป้เบิดเพิ่นอีต้นิ่นอีต้นสงสารดิเนาะ่นก็คือเบิ่งคลิปยูตตอนถลงไปเนาะเมพ่นอง มื่อนี้กับบ่มียังไลายพี่น้องเนาะอ่าแวะเวียนมาทางนี้พี่น้องมากับชุมเพิ่นเนี่ยแหละชุมบ่าวตะวันหล,ลายๆคนเนาะอ่าชุมเพิ่นมามอบเนื้อยู่ในกินให้ชุมนงน้องเคนเนี่ยแหละเนาะได้อยังไรเพิ่นใหยได้ยังไงมือนี้น,นะไก่นะปิ้งไก,งก่แล้วก็ข,าากข้าวสารเนาะแล้วก็คือมีหม้อหุงขง้าวบบยังอีกกระทะกระทะทเพราะว่าเพราะว่าเห็นผู้ใหญ่ ชิ้นแห้งอพอเห็นผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้ก็เลยเติเเ 6, บเป็นเราเองหกพันบาทบ่รู้หกพันกว่าบาทเนี่ยคนมาซื้อบัตรได้เพิผลปาซื้อบัตรเลยว่าสั่นจะดีแล้วเนาะแม่จะได้กินลายมืออยู่ย่งอยู่ยังกินโอู้ลายมือแล้วเข่านี่เป็นเดือนหัวแยกเนาะกระสอบนึงกินจะคนก็เข่าใน,นเดือนกินสองคนเองเอ้อเอยจะไปใส่ งเสร็จงานอือ้กายแล้วขะเดือนเจ้าอยู่กับน้องสองคนนี่โดยอืมจะนี่อยู่กับน้องสองคนนี่บัดนี้โดยอ๋อเห็นแล้วเนาะเกจ้าไปเฮ็ดเวียงยังเกาะข่ายเขาข่ายเปลือกอยู่แถวใดสวรรค์โอ้ไปเฮ็ดเวียงอยู่สวรรค์แล้วโอ้เห็นแล้วตอนนี้ก็มีอยู่กันสองคนนึงบัดนน้องเข้าก็บ่เปืองเนาะแบบนี้เนาะ จะกินลายปันได้เนาะสองคนกินเห็นเราฮอนต์ไว้เองในฮอนตพี่น uh. anyway. ้องเลยผู้เพื่อนๆคนพี่น้องเลงแต่บวชอยู่แล้วเนาะบวชอยู่แล้วเนาะเรื่องนี้เนาะพี่สิแบบปะไว้ไปนี่เลยแล้วนีบเนาะแม่คนเสียดิอนาคตกะสิบบมาอยู่เพราะอนาคตเนี่ยเรื่องนี้นะมันจะมีลูกมีเมียได้ใช่ เ la no. <laughs> <O> át, ึงหมดเลยเนาะยังบ <Woody> oh, ่โอ้ถือว่าดีเด้พี่น้องเนาะอ่าเป็นยังบ่ได้คิดแบบอาเรื่องมีภูมมีแฟนได้พี่น้องเนาะอายุจะปีกว่าเจ้าห่ะสิบแปดปีสิบแปดโอ้ระดับสามสิบพอแล้วจังมีครอบครัวเนาะคิดว่าหอดฝุ่นอยู่บ่จังเละเนาะยังบ่เจอคนถือใจที่เนาะอนาคตว่าสิไปเฮ็ดเวี้ยกับ่เจ้าหรือว่าสิเบิ่งน้องสิไป จะไปอยู่ลาวจหรือเห็ดเบียกอยู่ไทยทีแน่ๆอยยากเห็ดอยู่ไทยเบียกอยู่ไทยหลายกว่าอ๋อมีพ่พี่น้องอยู่ไทยใชตอนนี้มีอยู่โอเรามีพี่น้องอย่างพี่น้องอยู่ไทยเนาะแบบว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องครับบ่นาสาวนาาวโอ้แต่ว่าจะไปอยู่เนาะแต่ว่ามันมันก็ต้องหางบก่อนเนาะ แงงเผ็ดอ่าพัดสปอร์ตไปได้ใช่ไหนะมเนาะมันค่อนขังสิแพงได้กของมื่นนี่ก็ได้ถ้าไปไทยก็ได้เนาะแต่ว่าก็คือยังตอนนี้ยังแบบเบิ่งน้องไปก่อนแล้วเนาะน้องมัน,น,ก,น,นก็ยนะัง,ง,นนง,งน้อยๆพ <c oughs> ี่น้องเนาะแถวไปบ่โหเราใชอยู่กาแฟอย่เนาะเบิร์แน่เราพี่น้องนาะแถวน้อยๆเนาะชงไซส์สีห่อนแหง้งเราก็ได้ใช่ไหม ไปได้เสือเขากับเมื่อได้เขากันแล้วเนาะแม่นมันบวอยเลยพี่น้องมาหอดพี่พี่น้องเลยมาไกลพอสมควรจะมันก็ได้เนาะบ้านอย่างนี้นะบ้านเราบ้านน้องไซบ่อเมืองอุทมพรในบ้าเนาะเมืองอเมืองอัสสพังทองเราบ่กจะเลยโอ้ลูกบ่าบริได้เข่ามาไปเนาะไกลเติบเนียมาหอดพี่เนี่ยมันหอดพี่แหละเนาะเลยเนาะเมือาอัสสพังทองเนาะแม่ โอเคฉันน้องอยู่ดีไม่แห้งเด้อสุใจเวลาเด้ไอไอวายเป็นไข่ก็ได้เนาะกระิคอโตราเมาืองลาพ่น้องเอาสบายดีเด้อเฮากระสีได้จบคลิปลาลา,ลาพ่น้องไปก่อนนะพ่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ซองสกึมซีโนนี่ได้ทุกคนเพื่อจะบาพลาดคลิปใหม่ๆแล้วกบใจที่เขามาเบิ่งมาชมนะทุกคนกัะสกึมกระเจดีกล่าวเข้ามาสบายดีเด้อ I'm <laughs>